สวัสดีครับ พบกับรายการล่าข้ามเวลากับผมพาทิตวิวัฒน์มนสกุลครับ ล่าข้ามเวลาวันนี้จะพาคุณผู้ชม ไปพบกับเรื่องราวในอดีตครับของนางรำไทยที่ถูกใจกษัตริย์เขมร จนเกือบได้เป็นราชินีครับ ในอดีตที่ผ่านมานั้นปรากฏเรื่องราวของนางรำไทยจอมใจกษัตริย์เขมร หรือว่านางฟ้ารัตนโกสินทร์ จะเรียกอีกอย่างว่าคือซินเดอเรลล่าสยามก็เป็นได้นะครับ โดยเป็นสมญานามของนางรำไทยคนหนึ่งครับในสมัยรัชกาลที่ 7 ซึ่งย้อนไปในอดีตตอนนั้นกลายเป็นข่าวโด่งดังไปหลายประเทศทั้งเอเชียยุโรป จนถึงอเมริกาครับว่ากำลังจะขึ้นเป็นราชินีของกัมพูชา ราชสำนักกัมพูชาหรือว่าเขมรก็ไม่ได้ปฏิเสธข่าวนี้นะครับ แต่ทว่าในขณะเดียวกันกลับมีข้อความจากฝรั่งเศส ผู้ปกครองกัมพูชาที่ออกมาบีบให้หนังสือพิมพ์ไทย งดเสนอข่าวนี้พร้อมทั้งยังไล่นางรำผู้เป็นข่าวออกจากกัมพูชาด้วยนะครับ โดยนางรำผู้นี้เป็นที่รู้จักกันทั่วไปในชื่อแพนเรืองนนท์ครับ เกิดที่บ้านหลานหลวงในเขตป้อมปราบศัตรูพ่าย เป็นบุตรสาวของนายภูลเรืองนนท์และนางแป้นเรืองนนท์ครอบครัวที่สืบทอดการแสดงละครชาตรีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 3 จนกระทั่งเมื่อโตเป็นสาวสวยก็ได้รับบทนางเอกของคณะสืบต่อไปนั่นเองนะครับ เรื่องราวอันโด่งดังของเธอนั้นปรากฏขึ้นเมื่อนักหนังสือพิมพ์ชาวอเมริกัน ที่เข้ามารับหน้าที่เป็นบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ภาษาอังกฤษบางกอกเดลิเมล เป็นผู้เปิดเผยเรื่องนี้ในบางกอกเดลิเมลครับ และยังเอาไปพิมพ์เผยแพร่ในอเมริกาด้วย ในหนังสือที่ชื่อว่า Brown Woman and White ครับ นายฟรีแมนเขียนเอาไว้ว่าเขารู้เบาะแสเรื่องนางสาวแพนครั้งแรก เพราะนักข่าวคนไทยของบางกอกเดลิเมลที่ชื่อประสุทธิ์บังเอิญได้ยินผู้หญิงกลุ่มหนึ่งลงรถไฟที่สถานีหัวลำโพง และก็กำลังซุบซิบกันถึงเรื่องที่แม่ของนางสาวแพนเล่าให้ฟังขณะเดินทางจากอารยประเทศ มาด้วยกันว่าลูกสาวของเธอนั้นกำลังจะได้รับแต่งตั้งให้เป็นราชินีของกัมพูชา ซึ่งแน่นอนครับว่านักข่าวจึงเดินทางไปสอบถาม เอาความจากแม่นางสาวแพน ก่อนจะมีการเปิดเผยในลำดับต่อมาว่า เมื่อถามว่าทำไมเธอจึงคิดว่าลูกสาวจะได้เป็นราชินีกัมพูชา เธอก็บอกว่าเพราะพระมหากษัตริย์กัมพูชา มีบัญชาให้อาลักษณ์หลวง บันทึกตำแหน่งของลูกสาวเธอว่าเป็นเจ้าจอม และพระราชทานนามใหม่ให้นางสาวแพนว่าศรีสุวัฒน์อำไพพงศ์ทำให้นายฟรีแมนได้นำเสนอเป็นข่าวเด่นทันที และพาดหัวข่าวว่า Siamese Dancer may be Cambodia's Queen หรือว่านางรำสยามอาจจะได้เป็นราชินีกัมพูชานั่นเองครับ ซึ่งในการให้สัมภาษณ์แม่ของนางสาวแพนเล่าว่าเธอและลูกตระเวนแสดงละครอยู่ที่พระตะบองแต่ตอนนั้นเศรษฐกิจไม่ดีมีคนดูละครน้อยจึงคิดจะปิดวิกกลับกรุงเทพแต่ในเย็นวันหนึ่งขณะเปิดการแสดงอยู่นั้นผู้ดูแลคณะก็ได้เข้ามากระซิบว่าสมเด็จพระศรีสุวัตมุนีวงศ์กษัตริย์ของกัมพูชาประทับอยู่ในกลุ่มผู้ชมและในคืนต่อมาก็เสด็จมาชมอีกเธอเห็นพระองค์ทรงปรบพระหัตถ์เสียงดังเมื่อลูกสาวของเธอปรากฏตัวรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งคณะละครเร่ถูกเรียกตัวให้ไปแสดงเบื้องพระพักตร์ในพระบรมมหาราชวังที่กรุงพนมเปญและมีรับสั่งให้นางสาวแพนเข้าเฝ้าเป็นการส่วนพระองค์ในวันรุ่งขึ้นเมื่อฉันไปถึงพระองค์ทรงทักทายอย่างเป็นกันเองและตรัสชมว่าลูกสาวของฉันสวยพระองค์ทรงตรัสขอแพนจากฉันซึ่งฉันยินยอมพร้อมใจอยู่แล้วพระองค์ทรงตรัสถามอีกว่าพ่อของแพนจะยินดีเหมือนฉันหรือไม่ฉันกราบทูลว่าเขาต้องยินดีเหมือนกันแต่พระองค์ไม่ยึดคำของฉันทรงรับสั่งให้ฉันโทรเลขเรียกสามีให้เดินทางไปที่กรุงพนมเปญพ่อของนางสาวแพนแสดงเป็นตัวตลกประจำคณะที่กรุงเทพได้รีบเดินทางไปที่กรุงพนมเปญและยินยอมยกลูกสาวให้กับกษัตริย์กัมพูชาพระองค์จึงพระราชทานบรรดาศักดิ์หลวงให้เป็นการตอบแทนส่วนนางสาวแพนไม่ได้ยินดียินร้ายในเรื่องนี้แม่ก็ต้องกำชับว่าอย่างโง่รู้ไหมว่านี่เป็น1ในล้าน1ในร้อยล้านที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของนางละครทั้งหลาย จากนั้นก็จัดแจงแต่งตัวนางสาวแพนด้วยผ้าซิ่นและเสื้องดงามที่สุดเท่าที่มีพาเข้าไปถวายตัวหลังจากถวายตัวได้ 3-4 วันสมเด็จพระศรีสุวัตมุนีวงศ์ทรงประกาศว่าทรงสถาปนานางละครชาวสยามผู้นี้เป็นเจ้าจอมและจะสถาปนาให้เป็นราชินีหรือมเหสีอันดับหนึ่งต่อไปจากชายาที่มีอยู่ 5 องค์ซึ่งเมื่อบางกอกเดลิเมลเสนอข่าวนี้ออกไปสำนักข้าหลวงฝรั่งเศสในพนมเปญก็เต้นผางสั่งมาทางกงสุลฝรั่งเศสประจำสยามกงสุลที่สยามจึงโทรศัพท์ถึงบก.ฟรีแมนด้วยตัวเองว่าเรื่องที่คุณลงพิมพ์เกี่ยวกับกษัตริย์มุนีวงศ์นั้นผิดทั้งหมดพร้อมกับแจ้งว่าผมกำลังจะส่งแถลงการที่เราร่างเอาไว้แล้วไปให้คุณต้องการให้คุณตีพิมพ์แถลงการนี้ตามที่เราเขียนนับจากนี้เราต้องขอให้คุณหยุดเขียนถึงเรื่องของพระองค์กับเด็กสาวคนนี้แถลงการมีข้อความว่าตามข่าวที่สถานกงสุลฝรั่งเศสได้รับจากเจ้าหน้าที่ผู้มีอำนาจสูงสุดในพนมเปญข่าวลือกับเรื่องที่จะมีการสมรสของพระมหากษัตริย์กัมพูชากับนางละครชาวสยามนั้นเป็นเรื่องที่ไม่มีมูลความจริงโดยสิ้นเชิงจริงๆแล้วนางละครคนนี้ได้รับการว่าจ้างให้อยู่ในคณะนาฏศิลป์หลวงที่กรุงพนมเปญและมีสถานภาพเช่นเดียวกับนางละครคนอื่นๆที่เป็นชาวกัมพูชา เรา The Daily Mail เสียใจอย่างยิ่งที่ทำให้สาธารณชนเข้าใจผิดเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ ซึ่งทางด้านของบก.ก็เอาคำแถลงการนี้ไปให้ผู้บริหาร คือกรมพระสวัสดิวัฒนวิสิทธิ์ซึ่งเป็นพระราชบิดาของสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินีในรัชกาลที่ 7 เมื่อทรงอ่านแล้วกรมพระสวัสดิ์ รับสั่งว่าตามประเพณีของชาวสยามกับกัมพูชาแล้ว นางสาวแพนเป็นชายาของกษัตริย์มุนีวงศ์ซึ่งพระองค์สามารถสถาปนาเธอเป็นราชินีได้ หากพระองค์มีพระประสงค์เช่นนั้น อย่างไรก็ตามครับด้วยอำนาจแฝงบางอย่างทำให้บางกอกเดลิเมลต้องลงแถลงการนี้ครับแต่ได้ตัดประโยคสุดท้ายที่ว่าเรา The Daily Mail เสียใจอย่างยิ่งที่ทำให้สาธารณชนเข้าใจผิดเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ออกไป หลังจากนั้นครับบางกอกเดลิเมลก็ยังส่งนักข่าวไปติดตามบิดาของนางสาวแพนแม้จะไม่มีข่าวเกี่ยวกับนางสาวแพนแต่สถานทูตฝรั่งเศสก็ยังไม่เลิกราออกแถลงการฉบับที่ 2 อีกว่ากษัตริย์ศรีสุวัฒน์มุนีวงศ์ แห่งกัมพูชาทรงไม่พอพระทัยและปฏิเสธข้อมูลที่คลาดเคลื่อนไร้สาระจากการให้สัมภาษณ์ของบิดามารดานางสาวแพนจึงทรงบัญชาให้ส่งตัวนางสาวแพนกลับกรุงเทพทันที ซึ่งนางสาวแพนได้กลับมาถึงกรุงเทพในวันรุ่งขึ้นแต่ปฏิเสธว่าสมเด็จพระมุนีวงศ์ส่งเธอกลับมาบอกว่าเธอกลับมาเยี่ยมน้องชายที่กำลังป่วยพระองค์ไม่ต้องการให้ฉันออกมาพระองค์ทรงยินยอมก็ต่อเมื่อฉันสัญญาว่าจะมาไม่กี่วันและจะรีบกลับไปหาพระองค์ฉันยังเป็นชายาของพระองค์อยู่ บางกอกเดลิเมลได้พาดหัวข่าวนี้ครับว่า I am the Cambodian King's wife ฉันเป็นชายาของกษัตริย์กัมพูชา ซึ่งสถานทูตฝรั่งเศสก็ได้ตอบโต้ครับด้วยการออกแถลงการอีก 2 ฉบับ แต่ส่งไปที่หนังสือพิมพ์สยามออฟเซิร์ฟเวอร์และบางกอกไทมส์ไม่ได้ส่งไปให้บางกอกเดลิเมลครับมีข้อความว่าเราได้รับแจ้งจากสถานกงสุลฝรั่งเศสว่านางสาวแพนได้ถูกขับออกจากกัมพูชาในฐานะบุคคลไม่เป็นที่พึงปรารถนาและเธอจะไม่ได้รับอนุญาตให้กลับมาที่กรุงพนมเปญอีกซึ่งนายฟรีแมนครับยังเปิดเผยด้วยนะครับว่านายเรมอนด์บีสตีเฟนที่ปรึกษาชาวอเมริกันของกระทรวงต่างประเทศไทย ได้เรียกเข้าไปพบแล้วก็ถามว่าผมไม่เข้าใจเลยว่าทำไมคุณถึงให้พื้นที่มากมายกับข่าวไร้สาระเกี่ยวกับนางละครกับกษัตริย์กัมพูชาอีกทั้งยังบอกเชิงสั่งสอนอีกนะครับว่า ผมเห็นด้วยกับทางฝรั่งเศสว่ามันไร้สาระมากและคุณต้องหยุดตีพิมพ์ข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้ จากนั้นข่าวของนางสาวแพนกับกษัตริย์มุนีวงศ์ก็ค่อยๆหายไปจากหน้าหนังสือพิมพ์ครับแต่ก็มีปฏิกิริยาจากผู้อ่านบางกอกเดลิเมลได้ส่งจดหมายไปกองบรรณาธิการแสดงความขุ่นเคืองที่ฝรั่งเศสได้กระทำต่อสตรีชาวสยามและเรียกร้องให้ฝรั่งเศสขอโทษนางสาวแพนที่กล่าวหาเธอว่าเป็นบุคคลไม่เป็นที่พึงปรารถนาของราชสำนักกัมพูชาส่วนข้อมูลต่อมาก็มีมานะครับว่านางสาวแพนนั้นเก็บตัวอยู่ในบ้านของบิดามีเจ้าของวิกละครต่างๆมาเสนอค่าตอบแทนจำนวนสูงถึงคืนละ300 บาทเพื่อให้เธอไปปรากฏตัวซึ่งเงินจำนวนดังกล่าวเทียบเท่ากับรายได้ที่เธอจะหาได้ในฐานะนางละครใน1ปี แม้แต่คณะละครเพลงต่างชาติที่กำลังแสดงอยู่ที่กรุงมะนิลายังติดต่อให้เธอนั้นเดินทางไปอเมริกา นางสาวแพนก็ได้ปฏิเสธข้อเสนอทั้งหมดด้วยเหตุผลว่าฉันไม่ใช่นางละครอีกต่อไปแล้วฉันเป็นชายาของพระเจ้าแผ่นดินกัมพูชา กระทั่งต่อมาก็มีรายงานอีกนะครับว่าพระเจ้ามุนีวงศ์กำลังมองหาหญิงคนใหม่ที่ทางฝรั่งเศสยอมรับมาเป็นราชินีของพระองค์ ท้ายที่สุดแล้วนางสาวแพนกลับไปใช้ชีวิตที่ไม่มีใครรู้จักเช่นเดิมครับเธอกลับไปเป็นนางละครร่วมคณะกับมารดาและบิดาที่ยังแสดงเป็นตัวตลกในคณะละครต่อไปและหลังจากข่าวโด่งดังสงบลงได้2 ปีแพนเรืองนนท์ก็ได้สมรสใหม่กับชายผู้เป็นนักแสดงด้วยกันมีบุตรสาวคนหนึ่งซึ่งยึดการเป็นนางละครเช่นเดียวกับแม่และยายนั่นเองครับ ลาข้ามเวลาวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับและเรื่องราวเรื่องต่อไปจะเป็นอย่างไรคุณผู้ชมต้องติดตามครับสำหรับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ